สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Among Us นะครับ แอบมาแต่งตัวกันก่อนเลยมัน ผม เดี๋ยวจะมาเล่นมาเก็บของสะสมนะครับ ไปซื้อของอะไรอย่างนี้ แค่นี้ก็พอ เบื้องหลังก็เอานี้ไม้สวยดี ไม้เรียบเนียนเนียนจริงถ้าดูได้ ให้ดูได้อ่ะ กำลังเล่นกันอยู่อ๋อ เก้าเต็มสิบอ่ะ อ่าที่มันมีแบบ อ่านว่าอะไรเนี่ย มันมันมีเออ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  อะไรอะไรอะไรออกก่อน ออกก่อน ทำไมเล่นไม่ได้เลย มาแล้วโอ้ได้สีตัวเองด้วย ไม่เอาสีขาวแต่เอาสีนี้ โอเค อ่า โอ้โหไม่ได้เป็น impostor อีกแล้ว โอ้โหเป็น crewmate ธรรมดาด้วย จะ ชนะในพริบตา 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 ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย มีเฮกในนี้หรือเปล่า หรือไง โอ้ย เอ้ยไม่นะไม่นะ ไม่นะ ตอนนี้เราก็เดินเล่นไปเดินเล่นไป กันเลย สตาร์ทได้หรอมั้ย สตาร์ทได้แล้วมั้ย สตาร์ท สตาร์ทสตาร์ท ใคร สตาร์ท ถามว่าใครทำไม อ่ะ สตาร์ท สตาร์ท โอเคสตาร์ทเรียบร้อย สาธุขอให้เป็น impostor ด้วยเถิด โอ้โห crewmate ทำไมผมไม่ได้เป็น impostor เลยอ่ะ แล้วปัญหาคือผมก็เป็น crewmate ด้วยนะ crewmate ธรรมดา ผมผมเป็นนางฟ้าหรือไง คือคือเมดเป็นนางฟ้าเลยไง หรือธรรมดา โอ้โห ผมมี quest แค่นี้เองเหรอ quest สองอันเมื่อกี้แล้วก็ quest ด้านล่าง มี quest อยู่สี่อันเอง อ่า เก็บจะ ตรึง ไหนเฮ้ยเพื่อนก็ทำเหมือนผม สีม่วงนี่ก็พื้นหลังเหมือนผมเลยนะ ซึ่งคนอื่นนั้น เลเวลยี่สิบหกเดี๋ยวนะ สีดำ ยี่สิบหกแต่ไม่มีพื้นหลังหรือว่าไม่อยากใส่ พื้นหลังสวยนะ พื้นหลังโคตรสวยเลย ใครอะ โอ้ โห จำได้ว่าน่าจะเป็น L E A อ๋อสีดำ สีดำเลเวลยี่สิบหก โอเค ไง แปดสิบเจ็ดแปดหกแปดห้าแปดสี่แปดสามแปดสองแปดเอ็ดแปดสิบ เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสอง นานอยู่เหมือนกันแล้วเนี่ย I am crewmate โหด I am crewmate พิมพ์ได้เพื่อน พิมพ์ไม่ได้เหรอ มันมีบอกไม่ได้ว่า เดี๋ยวนะทำไมมันพิมพ์ไม่ได้อ่ะ เอ้าช่วยแล้ว L E เอ้ยเอ้ยเอ้ย หรือไป ตรงนี้มันเป็นแบบ report L E อ่ะ เดี๋ยวนะ นี่เพื่อนเอาแบบสุ่มหมดเลยเหรอ ทั้งห้องอ่ะ ตรงนี้สีดำกดถูกใช่ไหม กดถูกใช่ไหม โหเดี๋ยวนะ อ๋อ โหสีดำ สีดำกี่คนนั่นน่ะแปดคน หรือเปล่า หรือมากกว่านี้ เอาไม่ใช่ impostor สีม่วงแน่เลย แน่ๆ ผมจะวางแผน เราจะไปยิงอุกกาบาตประมาณสิบลูกควรจะให้ยิงยี่สิบลูกนะ แล้วก็ มาทำ quest ตรงนี้แล้วก็มาทำอันนี้ให้ครบยี่สิบ เฮ้ย เฮ้ย ทำ quest ดิ ทำ quest คืออะไร มีคนแฮกเหรอ What แฮกหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่อ่ะ โอ้โหมีทาง มีทางเดินให้ แล้วก็เพื่อนก็ ออก ออกไปข้างนอก อย่างเนี้ยปึ๊บจึ๊บจึ๊บก็ <laughs> ไม่ทำ ไม่ตามทางเดินเลย เนี่ยก็มีทางเดินให้อยู่ เป็นถนนหรือเปล่า นี่ จริงๆครับทุกคนทำ quest อะไรไม่ได้เลย เอา ตอนเดินก็ติดติดขัดขัด นิดนึง ดูกล้องวงจรปิดก็ไม่ได้ มันโหลดเหรอ โหลดเหรอ บักละ บักละ บักแล้วเหรอ นี่มันไม่เหลืองเหรอ อ๋อ อ๋อต้องกด เดี๋ยวนะ อันไหนเขาต้องกดเหรอ มันไม่ได้กดตรง ยู เอส อี เหรอ อ่ะมันเกิดแล้วอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย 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 เพื่อนไม่น่าจะใช่อ่ะ เพื่อนน่าจะเป็นมิตร เพื่อนเป็นมิตรจริงด้วยอ่ะเดี๋ยว ครบแล้วนะ ครบแล้วนะ เป็นไง บักละ เฮ้ย ถูกทางปะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว โอ ทู โอ ทู โอ ทู ทั้งสอง ตรงนี้มียัง ตรงนี้มียัง มีคนยัง ตรงนี้ ตรงเนี้ย มีคนไหม ไม่มี โอเค เร็วเพื่อน สแกนมืออยู่ เพื่อนไปอีกฝั่งนึง ถ้าไม่เอาแสดงว่า เราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งเอาเพื่อนอย่าไป อย่ามาเพื่อน โหสิบแปดวิแล้วครับทุกคน ไม่ ถ้าแพ้ตอนนี้นี่คือ ซวยเลย ฮะ อีกฝั่งหนึ่ง เพื่อนไม่ทันแล้ว หมดเวลาแล้วเพื่อน เพื่อนไม่ต้องไปแล้ว สีขาว โอ้โห รางวัลเยอะโคตร รางวัลเยอะมาก ทุกจริงครับทุกคน รางวัลเยอะมาก อันนี้มันผมได้ยังไง อืม อ๋อเพื่อนเอานี้มาจากตรงนี้นี่เอง จำได้ว่ามันมีอันนี้อยู่สองอันเนี้ยเพื่อนใส่ ที่เป็นพุ่มไม้ ต้นไม้อยู่บนหัว ตรงนี้มีอะไร เอ่อพวกนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะคะทุกคนเป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์ อุปกรณ์ไม่ใช่ ไม่ใช่อุปกรณ์ ซื้อเลย ว้าว อีพิกเลยครับ โอเค ไปซื้ออันนั้นต่อดีกว่า เออซื้ออะไรดีนะ อะไรดีนะอะไรดีนะ อืม ซื้อ อันนี้ละกัน อ่ะไม่พอไม่พอ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ อ๋อแล้วก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ อันไหนแพงสุด ก็ ก็อันอันที่แพงสุด นี่แหละแพงสุด สามพัน โอ้แต่อุปกรณ์มันน่าใช้หมดเลยนะ โห วันนี้ก็มี สักวันหนึ่งผมจะต้องได้แน่นอน มั้ง มั้ง ซื้อสองอัน อันนี้ ปึ๊บ โอเค มาหน้านี้ อ่ะทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย